อุ้ยจอร์จขับรถมารับเราเหรอ
นะครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
โอ้ยทำไมดูแลดีจังเลยอ่ะ
อย่านั่งเบาะหลังนะนั่งเบาะข้างนะโอเค
เบาะข้างด้วย
ผมพี่พี่นานั่นมันเกียร์ไม่ใช่เกียร์พี่นาเข้า
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้
เกียร์จอดหน่อย
ย
เอ้าทำไมอยู่อีรถพังอ่ะ
รถพังอ่ะพี่นาลองเข้าเกียร์หน่อย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะเกินไปปะเนี่ย
อะไรวะ
รถระเบิดตาย
อ้ำอ้ำพี่บาโจเชิญมาพอดีเลยคือแบบว่าเมื่อกี้อ่ะจอกระถาพี่ก็ดูพอดีเลยจอกำลังจะจุ่มมันสุดท้ายแล้วจอจุ่มไม่ได้ก็คือแบบหน้าขาวอ่ะ
อ๋อนี่ช่วยชีวิตพอดีอ่ะ
ได้พี่บาโจเลยพี่พี่ก็ดูพี่บาโจเลยไม่เกี่ยวกับจอนะพี่บาโจเลยนะ
จริง
อ้าวเอ้ยจอเหลี่ยม
อ่ะจอไปไปอ่ะจอไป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 จอไป
ไม่เหลี่ยมพี่บา
เออเตะเจ้าไป
ไป
มามา มา มา
<laughs>
ไม่ห้องเรานานอย่างวะหรือมีแรงโกอย่างไอจอยปะ
อาจจะใช่นะ
มีแรงแกนอยู่นี่
จอจอดูถูกกว่าพี่นายเนี่ย
แต้มเท่าไหร่วะเนี่ย โหแต้มสี่พันแปดเลยเหรอไม่น่าหลับไม่หลับไม่นอน
ก็หลับหลับหลับอันนี้ผมไม่ได้ดันน้องมันดันพี่
แล้วเราอ่ะไม่ได้เก็บแรงทำไมไม่หลับไม่นอนอ่ะ
นอนแล้วไงเมื่อวานนอนตั้งแต่เที่ยงคืนเลย
ตีสองตีสามมันอยู่อยู่เลยพี่
กินข้าวยัง
<laughs> จริงๆป่าโจต้องอยู่แรงแกนนะ
โอ้ เมื่อวานตบแกนก็ร่วงหมดเลย
เมื่อวานเอ้ยไม่ใช่ป่าโจต้องอยู่แรงแกนนะเอาจริงอ่ะไม่เหมือนในคลิปอีกแล้วนะ
เอ้ย
มันในคลิปมันตัดต่อ
<laughs>
ไม่ได้ในคลิปในปกในปก
ถามเจิดดีกว่าวันนั้นน่ะไอจอร์ดเล่าวันนั้นดิยี่สิบสามคิววันนั้นน่ะจอร์ด
ยิงเป็ดยิงไก่หรือเปล่า
อืม
ตัว
สงสัยต้องโชว์อ่ะอาจารย์
จะไป
โชว์สาวโชว์สาวได้โชว์สาว
ถ้างั้นตอนนี้ก็ต้องได้ยี่สิบคิวอะดิใช่เพราะว่ามันตายฟื้นตายฟื้น
ถ้าทำได้ได้อะไร
ถ้าทำได้เหรอ
ขอหอมแก้มจริงๆเลยได้ปะล่ะ
โอ้ย
เอาแบบจูบเลยได้ปะล่ะจูบอ่ะ
เลิกเถอะ
อาจารย์อาจารย์เบา
เลิกเลิกคุยเลิกคุย
อาจารย์เบาอาจารย์ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยก่อนดึงคอเสื้อมันนึง
ฟังนะฟังนะเหม็นปาก
โอ้ อาจารย์ต้องโชว์แล้วจังหวะเนี้ยต้องโชว์แล้ว
น้ำลายบูดแล้ว ปาโจน้ำลายบูด
เฮ้อ
พี่โจไม่อาบน้ำอีกแล้วว่ะ
ฮะ
อาจอร์ดมึงรู้ได้ไงเนี่ย
เพราะวันนั้นพี่โจก็ไม่อาบน้ำมาเล่นกับจอร์จ
มึงนี่รู้เยอะนะเดี๋ยวนี้
อ๋อนี่พอมีผู้หญิงเนี่ยมึงเข้าข้างผู้หญิงเลยเหรอ
<laughs>
ฮะไอ้จอร์ด
ว่าพูด ว่าพูดความจริงมันได้เข้าข้างผู้หญิงนะจะแบบพี่นามา
ใช่ใช่ว่า
เออ ว่าไม่ใช่แล้วแหละอืม
แอบแฟบกันเหรอ
ว่าไปไหนอะ
จะลืมเปลี่ยน skin นะจอร์จพาพลังขึ้นเต่ามา
เอาแบบคิดเก่า
ว่าทำไมวิ่งไวกว่าจอร์จนะพี่จืด
พ่อพี่ตีนผีอะน้อง
<laughs>
พี่ซ้อมวิ่งอยู่ทุกวันยังไม่รู้เหรอวะ
พี่นาขึ้นมาเลยพี่นาขึ้นมาเลยพี่นาขึ้นมาเลย
โอ้โหจานดูแม่งเลย
เอาจอร์ด
ไปไป
รับแต่ผู้หญิง
ไปเลยพี่นา
เอ้ยเอ้ย
ไปขับรถเล่นเราเมือง
เฮ้ย
อ้อยอะไรอ้อยอะไร
เฮ้ยขับรถจริงไหมเนี่ย
พี่นาอย่าร้องดิเดี๋ยวเขารู้
ขับรถทำไมวะน่ะ
ก็ซ้อนท้ายไง
พี่นาอย่าเสียงดัง ไปพี่นาไป
ไม่แล้วเราไปยังลองอ้อยแหละ
ไม่ใช่ทำไมอ่ะแล้วมีปัญหาอะไรร้องไม่ได้เหรอ
ป่า
เอ้ยเจอบาเลตเอาเอาจอร์ดเอาบาเลตปะจอร์ด
เอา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 
ครับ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 พี่นาครับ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 
ไม่ไม่ให้จอร์ดให้จอร์ด
ไอ้แกว่าเราต้องลงมือครับมันล้มไม่ไปช่วยมันนะ
จอดแม่งจานว่าไงผมว่างั้นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้ให้นะจอร์จ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ว่า
โอ้โห
มา
มีม่วงกันด้วยว่ะจานเกินไปปะวะ
ทำไมแก้มทำไมแก้มพี่นานิ่มจัง
จานใจเย็นเย็น เฮ้ย
จอร์จเอาไปจอร์จอ่ะ
โอเคครับโอเคครับ
อุ้ยจอร์จเอาไอเคมาให้ด้วยเหรอขอบคุณนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เข้ากันเป็นปีเป็นขุยเลยว่ะจาน
เล่นกับปาโจไม่เคยให้อะไรเลยอ่ะเฮ้ย
ทำนาครับจอร์จมีแต่ให้ครับ
มีสกายอยู่บนระเบียงตรงนี้นะ
อึ๊บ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 
เอ้ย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 อะไร
ฮะ
เออทำอะไรวะน่ะ
วิ่งวิ่งขึ้นบันไดครับมันมันสูงต้องอึ๊บอึ๊บครับ
อ๋อ
เหนื่อยว่ะวิ่งขึ้นบันไดว่ะพี่นามาเอากับจอร์จเปล่า
จานว่ามันแปลกๆเฮ้ย
อ่ะเอาเอาดิ
ฮะ
เอาเอาเอา
เฮ้ย
เอาดิ
เอาไอ้วอเอาไอ้ตะวอเอาไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาด้วย
ตะวอ
อ๋
เอาด้วยเอาด้วย
เนี่ยเอาไอ้ตะวอครับ
อ
โอ๊ย
เฮ้ยเอาไอ้วอลแล้วโอ๊ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ก็หยิบไอบอลไงมันเป็นเสียงหยิบไอบอล
เอ้ย
อ๋อ
ระวังไอ้ตะวอตกหัวไม้เท้านิดนึงเมื่อกี้ก็จะเจ็บป่ะ
แปลกๆว่ะ
ไปดิไปดิรีบๆไปดิฟาร์มเสร็จแล้วดิ
จอร์จรอด้วยดิจอร์จไหนอ่ะ
ได้ครับจอร์จรอจอร์จรอเนี่ยจอร์จอยู่ข้างๆครับ
ไม่ห่างกันเลยว่ะจานเขาเดินไม่ห่างกันเลยอ่ะ
นี่กับบิวจริงๆเลย
ไปจอร์จไป
โทษโทษ แรง
รีบๆเดินมาเดี๋ยวจอข้างหน้าให้ผู้หญิงยืนหลังเลย
นี่เดินอยู่ครับเดินอยู่ครับไปไหนได้บ้างอ่ะ
ไป ไปวิก
พี่นาไปไหนได้บ้างอ่ะไปโยนข้างได้ไหม
ไปอยู่ในใจได้ปะล่ะ
เฮ้ยไม่หยอกอยู่ในใจว่ะแต่จานเคยพูดอย่างนี้ป่ะแปลกๆว่าพูดนะ
มันคนละชั้นกันมันคนละชั้นกัน
มึงอยู่ชั้นอะไรวะไอ้จอน
ฮะชั้นสอง
ปีแล้วมึงก็อยู่ชั้นสองนี่มึงซ้ำชั้นเหรอ
แต่ก่อนอยู่ชั้นสองแต่ตอนนี้อยู่ชั้นรักเธอ
เอ้าใครโดนยิงอ่ะ
โดนจริงว่ะ
ฉันเองฉันเองฉันเอง
โดนตรงไหนหญิงบนสะพาน
ฉันโดนที่บ้านยิงที่บ้านมันยิงฉัน
บ้านล่าง
ใช้บ้านหลังสีเขียวบ้านหลังเขียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจป่ามะม่วงป่ามะม่วง เดินมาแล้วจานน่ะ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 ยิงยิง
น้องหนึ่งละ
ไปจานมีอีกหลังนู่นเลยหลังนู่นเลยเดินมาจุบเพื่อนเดินมาจุบเพื่อน
มีอยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่งนะอุ้ยจอร์จ
บ้านไหน
อ่ะพี่นา
อยู่ในบ้านหลังนั้น
พี่นาอยู่หลังจอไฟ
โอเค
พี่นากระสุนมาจอดรับไว้แล้วสวยโอ้ ดีนะกระสุนโดนจอก่อนนะ
ว้า ขอบคุณนะจอร์จ
จานกูยิงไม่ต้องสองตัวไม่ขอบคุณเลยจอไม่เห็นทำอะไรเลย แปลกว่ะ
เนี่ยจะทำดีไปก็เท่านั้นเลย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยจานต้องชนะใจดิวะทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
เดี๋ยว
ไม่ได้ก็เริ่มตามใหม่
เอายาไหมพี่นะ
ไปเออ
จอร์จขอยาหน่อยดิจอร์จ
โอ้ยยาไม่มีครับ
เฮ้ย
เออมึงดูดิ
เอ้าเยี่ยจานกูเดินกลับเลย
เฮ้ย
จานอย่าไปยอมจาน
ไม่มันจะมาชุบกันมาจะให้มาชุบกันเสร็จกันเสร็จละ
อะไรอ่ะ
โอเคโอเคตื่นแล้วในของโลก
เอ๊ะมันโดนยิงหรือเปล่าวะ
โอ้ยไม่มียาครับ
อุ้ยจอร์จขับรถมารับเราเหรอ
นะครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
โอ้ยทำไมดูแลดีจังเลยอ่ะ
อย่านั่งเบาะหลังนะนั่งเบาะข้างนะโอเค
เบาะข้างด้วย
ผมพี่พี่นานั่นมันเกียร์ไม่ใช่เกียร์พี่นาเข้า
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้
เกียร์จอหน่อย
ย
เอ้าทำไมอยู่อีรถพังอ่ะ
รถวางอ่ะพี่นาลองเข้าเกียร์หน่อย
อุ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะเกินไปปะเนี่ย
อะไรวะ
โดนระเบิดตาย อะไรอ่ะทำเกินไปเปล่า
พี่ พี่นาดูสิใช่เขาอิจฉาเราอ่ะดูดิเขาฆ่าเราเลยพี่นา
กำลังจะจับเกียร์เลยเมื่อกี้อะ
กับเจน่า
เดี๋ยวอะไรวะ
โอ้โหเกียร์อย่างใหญ่อะเมื่อกี้อะ
อยากฟื้นเปล่าอยากฟื้นเปล่าจานต้องทำอะไรดีวะผู้หญิง
เออ
เอออย่า
อยากฟื้นเปล่าจานต้องทำอะไรดี
เอออย่า อย่าฟื้นเปล่าอย่าฟื้นเปล่า
อยากฟื้น
ฟื้น
แล้วแต่
พี่นาไม่ต้องไงเราทำเองถ้าเป็นผู้เสียสละเห็นป่ะ
จานอยากให้ฟื้นทำอะไรอ่ะพูดดิเนี่ยเดี๋ยวชุบเลย
ถ้าถ้าอยากฟื้นมาไอ้จอบมึงต้องอยู่ห่างกันพี่นะโอเคปะ
เอาไม่งั้นอดเล่นนะอ้าวอ้าวอ้าวยังไง
เอา วันนี้ฆ่าจอนเลยดีกว่า
อ่านั่นไม่ชุบไปแล้ว
ก็จะอ่ะจุบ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 ยามยาม
โอเคโอเค
เราจะดูแลห่างๆก็ได้ครับพี่นา
รักกันดีจริง
โอ้ ย ทำไมต้องมีคนมาขัด
ดูดิ
เออ
ขวางตลอดเลยอ่ะ
นั่นนั่นจี
อยากจะมีใครสักคนที่เขาไม่ทำให้เราเสียใจอ่ะ
โอ้โห
เจ็บตอนนี้ก็โดนเป็นคนช่วยหมด
โอเคโอเค
อ๋อมีคนอยู่ขวามือมีคนอยู่ตรงที่ชุบเลย
งั้นกลับไปเอาตรงไปเอาไปเอาของอันเดิมนี่ไปไหน
จอร์จมาช่วยด้วยจอร์จจอร์จ
อยู่ใกล้นี่
ครับ
มาช่วยเราหน่อย
เดี๋ยวจะปกป้องเองก็ได้อยู่ใกล้นี่
นี่เฮ้ยนี่กันไหนจอมีปืนเนี่ยจอปกป้องเลยจานจานมาเลยต้องสองกระบอกอ่ะ
จอร์จอยู่ไหนอะจอร์จ
โอ้โห
อยู่อยู่นี่ครับอยู่อยู่ที่ที่เกิดครับเดี๋ยวกำลังไปครับเอาของมาให้อยู่ครับเอาจะวอไปเยอะๆได้ครับได้ครับ
เอรออยู่นะ
จานมีปืนตั้งสองกระบอกไม่เห็นเรียกเลยอ่ะ
โอ้ปะโจมันกระบอกเล็กอะดิ
เอายาไปให้ด้วย
บอกเลยครับ
ยิงใครมันน่าจะยิงใครไม่ได้
โอ้โห
อะ
ไม่จาน
จอร์จก็บอกใหญ่อะของปะโจปืนจิ้วของจอร์จ
ก็บอกบอกเลยอ่ะ
เอ็ม เจ็ดเก้า
ไปหาพี่นาดีกว่า
เออต่อไปนี้จอก็เล่นคนเดียวนะ
พี่โจ
พี่นาครับ มีโจฝากไอวอลมาให้ครับ
ครับ จอร์จจอร์จมาหาหน่อย
ครับไอ้เจ้าวอมีเยอะมากครับมีหกลูกครับพี่นา
โอเคเดี๋ยวเอาที่จอร์จก็ได้ไม่เป็นไรเอาคืนเขาไปเถอะ
โอ้
เอาคืนเขาไปเลยเจิด
นี่ครับนี่ครับแล้วจะวอหกลูกครับมีเยอะ
โอเคครับได้ครับ
โอ้โห ขอบคุณนะอุ้ยทำไมไอวอลหอมจัง
ไม่เป็น
เดี๋ยวนะ
ตามเพลงด้วยครับอืม
อ่ะ
โดนโดนไม้วอลด้วยเหรอเนี่ย
กลิ่นมันออกมากลิ่นตัวจอร์จอ่ะ
เพิ่งรู้ว่าตัวหอมก็วันนี้เนี่ยจอร์จอ่ะ
มันมันชุบอยู่มันชุบอยู่
การหนองไอเกอร์มีคนว่ะโอ้เพียบเลยอ่ะ
อ่ะ
โอ้ จอร์จในกล่องมียาหรือเปล่า
มียาครับมีเยอะครับเดี๋ยวเอาไปให้ ครับ
เฮ้ย โอ้
ถึงจะหล่นแค่ไหนเดี๋ยวจอร์จก็เก็บให้อยู่ดีครับ
เพียบเลย
อุ้ยอุ้ยดูดิพี่นาดูเขาพูดสิพี่นา
เรา โอ้โห
โอ้โหอะไร
ไม่เชื่อ จอร์จไม่โกหกอยู่แล้ว
โอ้โห
พ่อเด่นเมื่อกี้หยิบไปเลยเห็นเห็นมือกับมือเลยจะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้วยหยิบอ่ะ
แย่แล้ว
การบุกอะอย่างนี้เขาต้องชมแน่เลยว่ะ เฮ้ย ต้องชมโจแน่เลยพี่
พี่นาเป็นไงจอเก่ง
จอ
นา
เปล่า
ร์จเก่งที่สุดเลยอะจอร์จ
ครับ
นะจอร์จที่แบก
ไม่เป็นไรครับพี่นา
เอ้า
เย้
ไม่พูดถึงอาจารย์เลยอะไอ้จอร์จคิวศูนย์ อาจารย์ก็สิบเจ็ดเขาไม่พูดถึงอาจารย์เลยอะ
พี่นาดู damage จอร์ตี้ damage จอร์เป็นไงพี่นา
เย้
เฮ้ย
พูด damage จอร์ตั้งสี่ร้อยเนี่ย
damage จอร์จ เยอะที่สุดเลยแค่นี้เราก็เก่งแล้วจอร์จ
ส่งคิวนะส่งคิวนี่นะ
เฮ้ย
ก็ใช่อะดีแต่เขาดูแลนี่ไง
พี่โจว่าจอร์ตุนคิวอะพี่นาดูดิจ้ะ
ก็ป่าโจมาแย่งลาดอะ มาแย่งทำ damage เห็นอยู่แล้วก็ยังมายิงรถให้พังอีกถูกป่ะ
แล้วเจอ แล้วเจอ ไปแล้วเจอเจอกัน
ฮะ
สวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo ที วี ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี มารับชมโจที่ live stream ด้วยนะครับผม
Never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.